จริงใจกลับใส่และเจ็บใจดี กลับลีกลีกนี้เกิดมาจากนี้ไรคนเห็นใจ ลาลาลา ลาลาลา ลา ลา สุริยาลาไกลไม่เหมือนคนใจและจากไปไม่ คิดจะลืมสุดเฟินในแต่กำเนิดสะอื้นดวงใจรักกลายเป็นอดีตมันดังโดนกรีดเป็นแผลหัวใจ รักแล้วไงไม่มีอะไรใหม่หัวใจพี่ ลาลาลา อย่ามา ว่าโอ้ดวงชะตาวาสนาไม่ถึงเธอรักแต่เพียงความเพ้อยังละเมอละขาดคนปราณีรักเขาอย่างจริงใจเออกับเสียเจ็บในนาที กลับกรีกลีกนี้เกิดมาชาตินี้ไร้คนเห็นใจ ลาลาลา ลาลาลา ลาลา อย่ามา สุริยาลาไปแล้วไม่เหมือนคนใจละจากไปไม่ คิดจะลืมสุดฝืนในแต่กำเนิดละสะอื้นสวงในรักกลายเป็นอดีตดังโดนกรีดมาเป็นแผลหัวใจรักแล้วคงไม่ไม่มีอะไรหัวใจพี่ ลาลาลา ลาลาลา ลา ลา มองอย่างไรถึงเพียวแผล เหมือนฟ้าแลบ แวบอยู่ในสวง รักตาสองพี่น้องท่านจะมีชายอื่นห่วงพี่พี่ไม่ห่วงแต่ว่าหัวใจ มันเสียว สาวสาวทั้งหลายล้านต้องการและคนเดียวเลยผู้หญิงก็มีเยอะแต่ไม่แย่งของผมคนเดียว ผมรักผมก็ห่วงและใครทวงผมก็คิด ผมรักเท่าชีวิตจะไม่คิดแทนใครคนเดียวน้องก็สัมผัสพี่มัน เป็นเสียวเสียว ยิ้มไปใจสีเสียวก็มีแค่เกี่ยวอยู่ใน สวง ใจใจทำอย่างไรถึงเกี่ยวแหว เหมือนฟ้าแลบแวบอยู่ในสวง รักตาของพี่น้องคงจะมีชายอื่นห่วงตัวพี่พี่ไม่ห่วงเพราะว่าหัวใจ มันเสียว อาสาวสาวหลายล้านต้องการละคนเดียวเลยผู้หญิงก็มีเยอะมาแยกของเส้นคนเดียว ผมรักผมก็ห่วง เป็นก็ ผมรักเท่าชีวิตยึดเชิญชายคนเดียวน้องมาสัมพันธ์น้องที่มาเป็นเดียวเดียว ยิ้มไปใจสีเดียวก็มีแค่เกี่ยวอยู่ใน น่าสงสารชีวิตเส้น ไม่เชื่อผมนะ อย่าไปซะ เดี๋ยวจะเข้าสู่ตามชาติบ้านแล้วกันนะครับผมเนาะ แอบฝันแอบฝันแล้วกันนะพี่จ๋าขอมาจัดให้จากมือกองฮะ Let's go คนอะไรนะรักจังแค่เพียงเจอหากเอ่ยมือ มองที่ไรก็รู้สึกสบายใจสุดใจยิ่งนัก คนใดไม่รู้นะจึงน่ารัก ฉันฟังฝันละเมอโอ้เจอภาพในหนังสือพิมพ์ ดูดวงตาก็โตโต สวยแก้มก็มีรอยบุบ มองที่ไรใจเต้นตูมตึกตักชอบเธอมีรักยิ้ม มองยังไงก็น่ารักแต่ภาพยิ้มเธอสวยริมนางสาวไทยโอ้ ทำยังไงได้เจอน้อง หลงที่ไรสัปดาห์มีชื่อว่าสุชาวดี คนตระกูลมั่งมีเรียนปีสี่อยู่ที่มอ ลาก็เรา มาในน้ำต้อย คนจนสวรรค์ลำเอียงเพียงลำเกาะบันได สวรรค์ เป็นความจริงที่นิรันดร์เหนือคนชันนั่นคนเรา น้อง ทำมาชาตินี้ ที่ไม่พอนึกและท้อมาหลายวันโอ้แอบปัดอยู่ข้างเดียว อยู่กับนักร้องสาวแล้วกันครับผมสำหรับเจ๊จิ๋มสอนสวรรค์แล้วกันช้า
ฉันยังจำฝังใจไม่ลืมเลยโอ้เอ๋ยรัก รักรักไปหัวใจนะเหลือเพียงรักลำลึก วันหนึ่งพี่จะเปลี่ยนไปจะยังนึกฉันยังนึกถึงเธอโอ้ใจยังเพ้อลงคอ แม้จะนานเพียงใดยังคอยเธอใจฉันเธอลองลอยโปรดจงรู้ด้วยนะว่าฉันคอยใจละลอยคอยหา อยากมาลวงฝากไปให้เธอมามาหาฉันสิโอ้ฉันนี้ยังคอย อันเราอย่างนี้สัญญากูอย่างสนานเต ว่าวัดโกบุรีก็เศร้ากินกันเมื่อ ก็มี สมุนยา บุราตี อังโกนมาโก กันนะ กระดูกาลี ระยางมันโจนายันยังอาสิฉันตวนหาตีโอ้ สิฉันตวนหาตี ฉันยังคอยเธอคืนและปืนใจนานเท่าไรก็รอ จะรอเธอร่วมเรียงเคียงพนอไม่ขอเปลี่ยนใจ วันหนึ่งพี่จะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปแต่ใจฉันรักเดียวโอ้แต่ใจฉันรักเดียว
แอบฝันอยู่ข้างเดียว
แต่ใจฉันรักเดียว
แอบฝันอยู่ข้าง
ฝันถึงใครหนอ
ฝันถึงเจ๊เลย นี่พิเศษ พี่สาวด้วยนะครับขออยู่ด้วยคนนะครับรอบนี้จัดให้เลย จัดไป โอ้โห งามที่ตาประจองน้องเจ้า ดังเงาปกปกพอครั้งเดินตามนำภาพที่มา ดวงใจพี่นั้นมันมีเชื่อตาลง องมาดังคนดี ดวงตาเหมือนดังอาทิตย์ฟังเตือนแก้มแดงเหมือนดังน้ำแข็งนอกเมือง บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้ นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องยังได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนก็จะโดนรัก วางหัวใจหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิด เจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที พาไม่ว่าจะมาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงน้องคงจะปวดน้อง พี่จอดมาคนจับจันพัดมาหนักเบาช่วยน้องเยาคงคา การดาที่นี้เขามา อยู่ด้วย โอ้นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องยังได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเมืองทุกคนโหดลัน ฟังว่าเจ้าหัวใจน้อง คงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิด เจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที พาไม่วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงนั้นคงจะบอกน้องพี่จอดมันคนจับจันพัดมาหนักเบาช่วยน้องเจ้าคงคา การดาที่นี้เขามา อยู่ด้วย ต่อใจอีกหนึ่งผลงานเพลงกันนะครับผมรอจังหวะโซนบ้านกันฮะ
กระเจ็บกระเจ็บกระเจ็บว่าเข้ามาสิกระแซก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 เข้ามาสิกระเจ็บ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 ว่าเข้ามาสิกระแซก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 เข้ามา หากตกหลุมรักหากที่ใจปอแรงหัวน้องฉันก็พอติดไล่เข้ามานิดติดเข้ามาสิถ้าจะได้รักษาต้องเอาไว้เลือกนอนหนาวถ้าจะให้หวานพอเลยคงรักพากว้างมันมาไกล ก็ชอบฉันมันมาเอาใจจะไปไหนอยู่ไกลไหนก็เออกระเจ็บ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 เข้ามา มาคนหน้านี้หุ่นก็เจ๋งแจ๋วเชื่อแล้วน้อง ติ มือแพ้หุ่นอย่างเรานี่นี่ไปถึงเมื่อไร จะได้ไปน้องตัวรักเขาเฝ้าแต่มองตา ตั้งวันตั้งวันคอยตาสั้นไม่อยากเป็นชาย ไม่หายใจอีกกี่วันจะได้เจาะไข่แดงขยับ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 มาเข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิขยับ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 มาเข้ามาสิกระแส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 โอ้
ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับผมผ่านเข้าไปหนึ่งรอบแล้วกันเนาะรอบแบบย้อนยุคสไตล์สามชาตินะครับผมแล้วก็ร่วมกับจังหวะระวงกันด้วยนะครับเราทีนี้ก็ลงพักในด้านล่างสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับผมรอบต่อไปก็จะเข้าสู่รอบร่วมสมัยนะครับผมหนึ่งรอบก็ห้าผลงานเพลงกันเลยทีเดียวนะครับผมช่วงนี้ก็ลงพักเหนื่อยด้านล่างสักครู่อย่าลืมแล้วกันนะครับผมทางด้านล่างนะกันเนาะมีทางด้านของผลิตภัณฑ์ของเบียร์ช้างไว้บริการทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผมเนาะมีทั้ง tower ใหญ่แล้วก็แบบเหยื่อแล้วก็แบบกระป๋องมาด้วยแล้วกันนะครับผมชื่นชอบขนาดแบบไหนสั่งพี่ๆเขาได้เลยแล้วกันนะครับผมเนาะขอบคุณที่ยังไม่ทิ้งกันไปไหนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวรอบต่อไปนี้ก็มีผลงานเพลงที่ขอขึ้นมากันด้วย กับทีมงานของท่านผู้ใหญ่เนมนะครับผมเราคุณเดชเนาะนะครับผมขอกันมาสามผลงานเพลงกันเลยเนาะ
อ่า ครับผม
แล้วก็เหลืออีกสองเพลงแล้วแต่ใส่ให้เพลงอะไรก็ได้
อ่า
ขอบคุณทางด้านของผู้ใหญ่กันด้วย
ขอมาสามผลงานเพลงครับผมหรือพูดซิปแล้วก็นักรบนิรนามและอีกหนึ่งงานเพลงนะฮะกับยิ่งเหยายิ่งหลอยนะฮะเดี๋ยวพิเศษกับผู้ใหญ่เนมด้วย
ครับผม
อ่า
อย่าลืมแล้วกันนะครับผมลำวงตรงนี้มีห้าค่ำคืนกันด้วยแล้วกันเนาะ
ครับผม
นะครับผมค่ำคืนพรุ่งนี้ก็ยังอยู่กับเราสอหาสวรรค์นะครับผมพร้อมกับน้องรำสาวสวยกับทีมงานของพรพรหมเมืองเพชรแล้วก็น้องโบนภาพร
อ่า